เพิ่งจากกิโล ตอนมากับเราเนี่ยมาอยู่กับเรา
เอาแล้วไงมันจะตีกันมันผมเนี่ย
เรากันไปเลย อยู่ด้วยกัน
เฮ้ยเอาปักไหม
ผมมับก็ให้นี่สัญชาตญาณมาเลยนะคุณดน
เพื่อนเลย
เฮ้ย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 มีเลียเว้ยคุณดนมองเว้ย เฮ้ยมีมองเว้ย
ตบตากันหน่อยตบตากันหน่อยปิ๊งปิ๊ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วถ้าเกิดมันเป็น
งองู งองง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 ู
เล่นเหมือน เป็นตุ๊กตาเหมือนไม่มีพิษ
ก็เป็นเป็นงูผ้า
พิษมาอยู่ข้างใน
ไม่เคยคู่กันไหม เสียงอย่างนี้แหละพี่ยินถ่ายคลิปอย่างนี้เจอแซมบอกฮาคีต้องลบทิ้งเลย
น่าจะไม่เข้านะเดี๋ยวเซ็นเซอร์ตึ๊ด <laughs> อันนี้ สองตัวเจอกัน ดูที่มันจะงับกันไหมเอ้ยไม่น่าจะงับ คุ้นเคยกันแล้ว จริงๆเขาไม่ถูกกันนะครับ
กูสิบเอ็ดฟ้าสิบเอ็ดหน้ารถยิงตัวตายก่อนกลัวทรมาน เอาเลยมันจะตีกันมันผมเนี่ย
เรากันไปเลย อยู่ด้วยกัน
นี่แหละต้องการภาพแบบนี้เลย
อย่าไปเบี่ยงเขานะ
อย่าไปเบี่ยงมันนะมันมันโมโหนะ
เหมือน
ไม่ต้องขนลุกอ่ะ
เขานอน ทับกัน
อีงอน
ทำเป็นท่า
เล่นสเตฟานมากชิโร่งอนไว้
ไอ้นี่มันน้อยใจเปล่าวะมันคน
มันกลัว
เลยพันเลยพันเลย
กลัวเหรอ
มันเกรงใจ ราชา
ในทีเข้าไปครึ่งตัวแล้วนะ
แข็งแรง
มันใหญ่กว่าตัวนี้ไง
จงอางใหญ่กว่าเหลือมอีกดูดิ
พญานาค
ดูตัวอย่าง
อู้ใหญ่จริงนะ
ใช่ใหญ่อันนี้ครับ
พี่โดนนี่ชิโร่
ชิโร่ ปิดตาขึ้นไปอะ โอ้กินสุดยอด
มันกินอะไรช่วงนี้พี่
กินอกไก่
โปรตีนนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนอาหารให้กินไปแล้ว
โปรตีนนี่เอง
หางูยากอ่ะ
หางูยากเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวนี้กินอีกแล้ว
แหบข้าว
อาปากด้วย
ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยบอบ
อีกสักปีนะผมว่าใช่ไหม
ใหญ่เนอะ น่าจะเท่านำทัพ
มันหิวอีกแล้วมั้งพี่เนี่ย
นะ
น่าจะเป็น
ปีนึงนะ น่าจะเท่านำทัพเลยสิบเก้าโลนี่อีกสี่กิโลนี่มันไปได้แน่นะ เพราะนี่มันแปดตอนมาเนี่ยเพิ่งจากกิโล ตอนมากับเราเนี่ยมาอยู่กับเราเก้าโลนะ
อ้าปากดิอ้าปาก
เก้ากิโลตอนนี้สิบห้าโลเพิ่มมากี่โลล่ะ อยู่แปดเดือนกว่าเก้าเดือนเนี่ย
มาพี่นี่มันหิวไปนะ ดูท้องมันว่างๆเลย
อ้าปาก
เฮ้ยโทรศัพท์
พี่แทนมุ่งไหม
ไม่ถามสักคำว่าคนฝากจะรับ
โอ้นี่มันท้องมันแล้วนี่
คนรับฝากจะรับไหม
เออเอาเลยเอาเลยเอามันเอามัน
บ๊อบ
เอามันเอามันเออเออ
โอ้ ย
เออเออห่างอยู่กับกูเนี่ย
เออมึงอย่าไปหักห่างมันนะ
ห่างกัน
อาปากดิชีโร่อาปาก แหวก ไม่อาเว้ย
มันพี่กอบยืนดูอย่างนี้มันไม่สนุกหรอกเรามาจับ
มันจะไปไหนไหมเนี่ยตูนตูนอย่าไปทำมันโมโห
ครับว่านี่ครับกองพันทหารงูครับ
มันหิวน้ำมัน
เราลูกจงอางขิงเข้าบ้านกันแล้วกัน
คิงคอบรา
รูปหัวเป็นรูปหัวหมาหัวแมวเลย
พบกับ มิสเตอร์คิงคอบรา
มันอ้วนขึ้นจริงนะ มาแรกๆมันไม่นั่นนะ
ไม่นี่รอยที่กระสุนผ่าน
หืม สยิว
น้องน่ารักพี่
น่ารักกระต่าย
เฮ้ยเอาปากไหม
<laughs> หายใจมันหายใจ
เอาปากนี่ เออการรำคาญงับแม่ง
อาปากแล้วฟ้าพาเสียวไม่ได้ สวัสดีครับ วันนี้เรา มาพิสูจน์อะไรบางอย่างครับ จริงๆแล้ว จงอางกับ งูเหลือม ไม่น่าจะถูกกัน เพราะว่า จงอางก็จะกินงูเหลือมเป็นอาหารนะครับทั้งขนาดเขาเล็กกว่า แต่ว่าวันนี้ก็เราก็ได้เห็นพฤติกรรมที่ที่ ที่ตรงกันข้ามกับ กับที่อ่าอะไรกับความเชื่อที่เราเคย
ทางอาวุธ
เคยได้ยินมาเนาะนะครับ
ใช่
เอาด้วย
อันนี้ก็เจ้าชิโร่ครับนุ่นยาวไปนู่นชิโร่
อยู่ด้วยกันกองรวมกัน
ชิโร่ครับแต่ เจ้าเหลือมน้อยนี่คือสเตฟาน
ให้เปิดทางแล้ว
เนาะก็เออมาอยู่ด้วยกันได้เฉย
วันเดียวทีเดียวจบ
นอนอยู่ด้วยกัน
นอนอยู่ด้วยกันครับ
กองอยู่ด้วยกัน
บางครั้งบางครั้ง เรื่องราวที่เรารับฟังมามันก็มันก็เป็นสัญชาตญาณเนาะมันเป็นเรื่องจริงก็จริงครับแต่ว่า บางบางทีเวลามันมาอยู่ใกล้ชิดกันมันก็เปลี่ยนได้ใช่ไหม
มีความผูกพัน
เออความผูกพันความใกล้ชิดก็เปลี่ยนไปครับเหมือนกับ ชิโร่กับ Captain Snake นี่แหละเออทำไม ชิโร่ไม่ไม่ไม่กัด กับคนอื่นก็ไม่กัด
เดี๋ยวเอาทางนี้ รีบเสร็จไปทางนู้นแล้วก็ไปไป
ชิโร่ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
สิบห้าโลครับ
สิบห้าความยาวอยู่ที่
สี่เมตรห้าสิบ
สี่เมตรห้าสิบ
ถ่ายภาพ
อืม ก็อยู่กับเราก็ประมาณปีหนึ่งแล้วได้นะ
ก็มาแปดเก้าเดือนนะ
แต่เก้าเดือนนะครับ เขาก็เชื่อง
แล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์
อือฮึใหญ่ขึ้นแต่ตอนนี้ เอ่อที่เห็นแปลกๆก็คือมีเจ้าสเตฟานไหนคุณโดนลองลองจับสเตฟาน มันขยับหน่อยดิมันรู้ตัวไหมว่ามันอยู่ใกล้
รู้ยัง เออ นอนทับกัน
ถ้าเกิดมันโมโหกัดงูจงอางเข้าไป
เออ อืม
ทำไงนะ
ฮะเออใช่ไหม
มันมันนึกว่ามันกินได้อะ แต่แต่ที่ไหนได้งูจงอางตัวใหญ่กว่ามัน
<laughs> อืม เออ
ปกติแล้วงูจงอางจะกินงูเหลือมนะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่เหลือมกินงูจงอางนะ
ใช่ใช่เหลือมไม่กิน
มันกินได้เหรอพี่
งูเหลือมจะไม่กินงู
เหรอ
งูเหลือมไม่กินงูจะกินสัตว์อื่นสัตว์อื่น
แต่จงอางนี่นี่นี่ตัวแค่นี้มันกินได้ไหมพี่
ได้สิตัวเล็กกับเขาแล้วเนี่ย
เหรอ แล้วมันจะอิ่มไปกี่วันพี่
ก็อิ่มไปได้สี่ห้าวันอ่ะ
อืม
จริงอ่ะ
จริง
สี่ห้าวันเองเหรอ
ผมเช้าผมไปเลย
เองเหรอ
รวมเสร็จไปเลย
สี่ห้าวันนี่มันน้อยมากนะตัวมันใหญ่นะพี่
โอ้มันย่อยไวนะ
คุณโดนลองลองช้อนหัวชีโร่มาทางนี้ได้ว่ามันจะมี
พี่แล้วมันจะมันจะกินไหมนะถ้าเมื่อเราเอาไปใกล้ๆปากมันนะ
อะไรไหม
ชิโร่
เฮ้ยมันจะงับไหม
ชิโร่เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสงับไหม
คนหกนายพร้อมอุปกรณ์
เฮ้ยไม่แน่นะ
เหมือน
ตายเลยนะ
เหมือนไอ้งูเหลือมมันกลัวนะ
ดับเพลิงถังดับเพลิงรั่วถังทราย
ปรากฏว่ากำลังหิวพอดี
รถน้ำนี่ไง
เฮ้ย
ฝ่ายส่งกำลัง
ฮะ
นอนด้วยกัน
สปสาม
อยู่ด้วยกัน
เฉยครับ
เข้าใจเปล่า
น้ำสิบ
เออดูสบตา
เฮ้ยเฮ้ย
เคส
สบตาปิ๊งปิ๊งสบตาปิ๊งปิ๊งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ฟับผมให้นะ
สัญลักษณ์จัดเจ้าที่สัญลักษณ์หนึ่งนายพร้อมอุปกรณ์
สบตาปิ๊งปิ๊งก่อน เออสบตาปิ๊งปิ๊ง
มีสบตาด้วย
พี่ผมว่างูเหลือมมันกลัวนะ
สบตากันสบตากัน
ใช่น่าจะกลัวสัญชาตญาณ
สัญชาตญาณแต่คือตอนนี้เขาก็ไม่ได้กลัวหรอกถ้ากลัวเนี่ยเขาพูดปาดพูดปาดไปแล้ว
แค่ไม่ค่อยสบายใจ
เออ
นิด
ถ้ากลัวเขาก็จะพูดปาดพูดปาดเป็นเป็นธรรมชาตินะ
ๆอืม
แต่ตอนนี้เขาก็เฮ้ยกูก็อยู่ได้แต่ว่ากูไม่ชอบ
อืม อืมไม่ค่อยชอบอยู่ใกล้มันเท่าไหร่
อะไรที่ เออไม่ชอบอยู่แค่แค่ว่าเออกูไม่ได้อยู่ใกล้กับมึงก็ได้นี่หว่าอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออ
สองคัน
เออประมาณนี้
เอาเถอะ
รถน้ำคันหนึ่งรถพยาบาลคัน
เออ
เนี่ย
หนึ่ง
อันนี้เขาก็ไม่สนใจเพราะเขาไปกินกูเป็นอยู่แล้ว
ชีโร่
รถพยาบาล
และตัวขนาดนี้เขาก็เหมือบ
อืม
อ๋อ
แล้ว
ใช้รถ
เออใช่มันก็ไม่ไม่กินแล้วเนาะ
ใช่เขาก็ไปกินกูเป็นอยู่แล้ว
เหรอ
แต่เดิมมันกินนะ
ไอ้แต่เดิมเดิม
เหรอ
เดิมมันกินแต่ว่าคือมัน
เดิม
ถ้าเป็นงูป่ามาเลื้อยมาเจออันนี้มันซัดมับเลยนะ
โอ้ซัดเลยเนี่ย
ใช่มันก็มันก็จะหันกลับไปฟัดเลยแหละ
ตรงอ่าง
อย่างเงี้ยก็คาบหัวเสร็จแล้วเนี่ย
อันนี้เฉยฉิบ เฉยฉิบ
เห็นยัง
รถพยาบาล
เออดูเพื่อนนี้เป็นยังไง
แต่ถ้าหัน ล่อมับให้นี่สัญชาตญาณมาเลยนะคุณดน
ดูเพื่อนเลย
เฮ้ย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 มีเลียเว้ยคุณดนมองเว้ย เฮ้ยมีมองเว้ย
อ่ะตบตากันหน่อยตบตากันหน่อยปิ๊งปิ๊งอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นมันรู้สึกว่าเป็นงูตายขึ้นมาล่ะ
ไม่หรอกเขาก็หนีเห็นไหมเขาไม่เอา
Water ยันฮีวิตามิน
อืม
water
อ
มีวิตามินืบี
ม ชิโร่
สัญชาตญาณเขาเปลี่ยนไป
บีสาม บีหก
ไม่จำเป็นต้องไปเอาชีวิตเขาแล้วอ่ะ
อืม เดี๋ยวก็มีกินนะชิโร่นะไม่ต้องเบียดบังคนอื่น
พี่ตัวไอ้ไอ้อะไรนะจันเจ้าเหรอที่ตายอะ
อานำทัพ
มันจะหนี่ไป
อะไร
นำทัพนำทัพตัวใหญ่
เอาจันเจ้าหนีจันเจ้าหนี
ไอ้ที่ตายที่พี่เอาไปรักษา
อ๋อไอตัวนั้นชื่ออะไรนะ
ร้อนอยู่บน
นำทัพดิตัวตาแตกอ่ะ
ที่พี่มาแรกๆอะ
ไม่ร้อน ร้อน
ไอตัวที่ตายไปมันเชื่องอ่ะไอตัวเชื่องที่ตายไป
ที่ให้มันที่ให้มันยืนได้
นอนตายที่นอนผมอะ
เนาะ นี่ฮะไม่ใช่แค่กัปตันงูที่จับได้เห็นไหมครับคนอื่นก็จับได้
ผิดกินไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้ผิดกินหรอกสัมผัสเราไม่ได้
<laughs> ได้ สัมผัสมันไม่เหมือนกัน
เขาก็ฉงนก่อน
แค่ชงนว่าเฮ้ยไม่เหมือนเดิมเว้ยอะไรเงี้ย
เออไม่เหมือนกัน
จริงเลย
จริง
อ่ะลองจับดิ
มันไม่จับแหละพี่
เฮ้ยลองหน่อยดิเมื่อกี้ยังจับได้เลย
สัมผัสไม่เหมือนกันถ้าสัมผัสที่ดีก็คือ พี่ปกตินะพี่จะประคองเข้ามาแล้วค่อยๆลูบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปจึ๊กจึ๊กอย่างนั้น
อ่ะอ่ะลองดูช้าๆเออช้าช้า ช้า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 
ถ้าเราไปจึ๊กจึ๊กงั้นเรียบร้อยเขาก็จะเฮ้ยหน่อยนึง อะไรเงี้ยคืออย่ามายุ่งนะอะไรเงี้ย ถ้าไม่ใช่ก็คือเขาก็จะส่งสัญญาณบอกว่าไม่ใช่ แค่ส่งสัญญาณ เกี่ยวปะ
มีถอยมีถอย
ตัวมองมองไม่เขียว
จับได้จับได้
แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นพี่พี่ก็เออโอเคอย่างงี้ปกตินะ ก็แบบนี้โอเคลูกบัวเล่นได้อย่างงี้ เออถ้าได้ไปจิ๊ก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 อะไรเงี้ยโอเคไม่โอเค
เนี่ย
เขาก็จะบอกว่าไม่ใช่นะอะไรเงี้ย
ไม่ ไม่เคยไงไม่เคยไม่คุ้นไม่คุ้น
แค่มือสัมผัสนะนี่ ลองลองจับยกเขาขึ้นมาเบาๆดิ อ่าได้แล้วมือสัมผัสอ่ะไม่ถูก
มาดิมาดิ
เดี๋ยว
นี่
ดู
พี่พี่จะว่าผมบ้าพี่ก็ว่า
ฮะ
อะไรว่าได้เลยจะว่าปอดก็ว่านะแต่ผมไม่เอา
จับให้ดูจับให้ดู
เออ
จับให้ดู
อาจจะยังยังยัง
ถ้าเจอเนี่ยเนี่ยจับได้เป็นไรเนี่ยนะจิโร่ไหม
เนี่ยโอเคไหมเนี่ยสัมผัสเป็น
จิโร่เห็นไหมเห็นไหมจิโร่นะอ่านะ
เขารู้จักวิธีการสัมผัสใช่ป่ะ
โอ้มันอ้าปากแล้วนะพี่
อืมมันอ้าปากมันหายใจยาก
หายใจยากเฉยๆใช่
เอาเลย
อืม
ทำไมพี่
เริ่มระบบการหายใจไม่ค่อยจะดี
มันไม่สบายปะ
มันอาจจะผิดปกติตั้งแต่แรกอะ
มันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
นี่ก็เป็นการทดสอบความกล้าครับ
เขาก็เลยมองเลยนะ
อย่าแวบไปแวบมา <laughs> ทำเฉยๆดิโอ้โห
เออแต่เฉยๆเขาก็แวบมองเห็นตาเขาก็จะเหลือกมามองอ่ะมือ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 เงี้ยทำเงี้ยเดี๋ยววางไว้
อ่า
ไม่เอา
เงี้ยก็โอเค
มันหันตามผม
เห็นตามใช่
หางตามีเลอะ
ก็เห็นตามว่าเฮ้ยคือใครวะอะไรเงี้ย แต่ถ้ามาจำสัมผัสแบบเนี้ยไม่เป็นอันตรายกับเขาเขาก็โอเคกับเรา
พวกกันเปล่าวะพวกกันเปล่าวะ
ให้เขาจับหน่อยเขาจับหน่อย
ได้อยู่เห็นไหมเนี่ย
ไปดีกว่า
อะไร
หนูยอม
เอ้ย เฮ้ยได้อยู่โล ยังมีคนเกรงกลัวสัญชาตญาณไว้ชิโร่ไว้
อืม ยังมีอยู่หนูสามารถที่จะเฝ้ารถได้ลูกเฝ้าบ้านได้ลูก
อืม อ่าอย่างน้อยคนเห็นก็เกรงขามไหมวะ
เลย
อืม
พวกกันอยู่ด้วยกันแต่แล้ว
อืม
หลังเป็นร่องนะ